CFMoto 750SR-R สปอร์ตมังกร 4 สูบเรียง เตรียมเสริมทัพซูเปอร์ไบค์สูบ V CFMoto 750SR-R รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสกลางรุ่นใหม่จากค่ายรถสัญชาติจีน CFMoto ที่จะมาพร้อมเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง พร้อมสวิงอาร์มแขนเดี่ยว และชุดปีกแอโรไดนามิก ได้ผ่านขั้นตอนการจดทะเบียนในประเทศบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อย คาดเตรียมเปิดตัวในช่วงกลางปี 2025 เสริมทัพซูเปอร์ไบค์ 4 สูบ V ที่กำลังจะตามมาในอนาคต โดยในปัจจุบันรถสปอร์ตคันดังกล่าวยังไม่ได้ถูกเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการ ภาพที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้เป็นเพียงภาพที่ใช้ในขั้นตอนการจดทะเบียน และเป็นเพียงภาพเดียวที่ถูกเปิดเผยออกมาเท่านั้น ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกนั้นก็ดูไม่แตกต่างจากญาติรุ่นน้องอย่าง 675 SRR ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้าไม่นานนัก แต่ได้รับการปรับปรุงเส้นสายให้มีความดุดันมากขึ้น เพิ่มชุดปีกแอโรไดนามิกที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และเปลี่ยนสวิงอาร์มเป็นแบบแขนเดี่ยว เสริมภาพลักษณ์รถสปอร์ตแบบพรีเมียม ความแตกต่างสำคัญของรถรุ่นนี้จะอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนจากแบบ 3 สูบเรียง 675 ซีซี มาเป็นแบบ 4 สูบเรียง 749 ซีซี ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่แทน ในเอกสารการจดทะเบียนระบุว่าสามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ที่ 111 แรงม้า ซึ่งหลายฝ่ายคาดเดากันว่าเครื่องยนต์ลูกนี้จะเป็นการนำเอาเครื่องยนต์ของรถรุ่นน้องมาเพิ่มจำนวนสูบเข้าไป เนื่องจากเส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบยังคงเท่ากับ 675 SRR ที่ 72 มิลลิเมตร แต่เอามาลดช่วงชักลงจนมีความจุเท่ากับที่เราเห็น แต่ถ้าเราย้อนสายการพัฒนาของเครื่องยนต์ลูกนี้ไปอีกหน่อย เราก็จะพบว่าเครื่องยนต์ของ 675 SRR นั้นก็เป็นการเอาเครื่องยนต์ของรถตัวเริ่มอย่าง 450 SR มาเพิ่มจำนวนสูบเข้าไปจาก 2 สูบเรียงให้กลายเป็น 3 สูบเรียง แปลว่าในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็น 900 SRR ซึ่งจะเป็นการใช้เครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงลูกนี้ มาทำการจำหน่ายแบบไม่ลดช่วงชักก็เป็นได้ กลับมาที่รายละเอียดส่วนอื่นของ 750 SRR คันนี้กันก่อน โดยมันจะมาพร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยว ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Radial Mount จาก Brembo ในขณะที่รถรุ่นน้องจะใช้เบรกจากค่ายโฮต้าฮวน ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED หน้าจอแสดงผลถึงแม้จะไม่มีการระบุเอาไว้ แต่ก็เดาได้ไม่ยากว่าจะเป็นแบบสี TFT ระบบตัวช่วยอย่างอื่นก็คาดว่าจะให้มาสมกับเป็นรถสปอร์ตสายถนนในคลาสกลาง แต่ก็คงไม่ได้ใส่มาแบบล้ำสมัยจนเหมือนกับรถสายสนามขนาดแท้ CFMoto 750 SRR คาดว่าจะถูกเปิดตัวอย่างเร็วในช่วงกลางปีหน้า เสริมทัพรถรุ่นเล็กอย่าง 450 SR และ 675 SRR ที่เปิดตัวไปก่อน แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าค่ายรถรายนี้ยังมีซูเปอร์ไบค์อีกคัน ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ V4 ที่เตรียมเปิดตัวอยู่ในอนาคตอันใกล้เหมือนกัน บอกเลยว่าถ้าค่ายรถรายนี้สามารถวางจำหน่ายรถสปอร์ตทุกคันแบบพร้อมหน้า CFMoto จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มี line-up สายสปอร์ตที่แข็งแรงกว่าค่ายรถอื่นอีกหลายค่าย หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย